เที่ยวเกิดขึ้นอย่างหลากหลาย แล้วก็มากมายที่เราจะเลือกเที่ยวกัน แต่สิ่งที่เราค้นค้นพบนะคะก็คือว่า ชวนนะคะกรมหลวงประธานสภาการท่องเที่ยวจังหวัดระนองนะคะเป็นทั่วโลกอย่างแน่นอนนะคะ นอกจากนี้ก็ขอขอกันอย่างเป็นทางการแต่เราจะมาพูดคุยกันนะคะในส่วนไหนนะคะ เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญนะคะท่านการจัดงานของเราในวันนี้นะคะ ต้องให้ท่านพบ
เมืองแร่นอง เรามีมิติไหนของในพื้นที่
นะคะการที่เราได้มารวมตัวกันวันนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องๆในวันที่ดีในอนาคตได้อย่างแน่นอน
นักสื่อความหมายรุ่นใหม่นะครับในการขับเคลื่อน การท่องเที่ยวชุมชนเล่าเรื่องให้เพื่อนรู้เรื่องเล่าเรื่องกิจกรรมต่อไปหลังจากที่วันนี้จุดชมวิวในช่วงนี้เริ่มแอบแล้วนะครับพอดีเป็นหวัดอยู่นะครับตอนอยู่เพชรบุรีนะครับ ตอนนั้นมีอยู่สองแถวไม้นะครับออกตามจุดต่างๆ
ชุมชนยนต์วิถีที่ทางด้านวัฒนธรรม
ผ่าตัดมะเร็งให้คีโมแปดเดือนนะหรือน้องมิกที่คนรู้จัก ทำให้เขาได้รับรางวัลแรกเลยที่มาหาผมว่าโอชเพื่อนผมอยู่ในกรมการบินมหิดล
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวของระนอง
ครับ วัฒนธรรมสร้างสรรค์แล้วก็ของเทศบาลนะฮะของอุทยาน คิดสโลแกนร้อยเรียงเรื่องพวกนี้ สิบสาม บ่อก็ มีทั้งทะเลไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราทำ เอ่อเป็นการตอกย้ำเพื่อให้คนเนี่ยพยายามเต็มที่นะครับ เรื่องของเป้าหมายเราอาจจะไม่เอา
จะได้รู้จักนะคะ หรือว่าอยากเป็นขอได้เชิญคุณสุนทรบนเวทีด้วยค่ะ นี่นี่อ่า
บ้างที่ค่อยๆปรับไปแต่ว่า
มีเจออะไรบ้างไหมคะ
ก็ตอนเอ่อเล่าถึงตอนเด็กๆนะคะ ก็คือมีเจอบ้างเนี่ยค่ะเหมือนวันนี้ที่หนูมาหน้าที่ของหนูคือการรักษาวัฒนธรรมเท่ากับเป็นการรักษาชาติ
อ่า
อากงหนูขออนุญาตสอบถามนะคะคืออากงเป็นแค่คนเอ่อคนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
น้องๆนะคนรุ่นใหม่ๆนะคุณเชื่อไหมวันหนึ่งน้องมิก
ค่ะ นะคะมีทั้งเรื่องของการเรียนรู้ประวัติวัฒนธรรมของเรานั้นเป็นที่รู้จัก เดี๋ยวเริ่มจากสตรีระนองก่อนนะคะ ได้ให้น้องๆนะคะ มาร่วมกิจกรรมดีๆ วิดีโอพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เอามือขึ้นมาเอามือขึ้นมาเอามือขึ้นมา ให้พูดคำว่ารักนะระนองนะคะอ่า มากมาย วันนี้เราจะมา
ครับด้วยความจริงใจที่ท่านเป็น
จะเอ่อเป็นนักสื่อความ
ชมรมก็ดีใจมากแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงไฮพี่ๆก็อาจจะมาร่วมกิจกรรมน้อยนะคะเพราะว่าอย่างที่เมย่านะเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่า มีอะไรคะ
นิยามสามคำค่ะลูก ให้พูดคำว่าว้าวจะเราได้อะค่ะ
character
ให้พูดความรู้สึกว่ามันว้าวจะเราได้อะค่ะ ให้ว้าวเลยอะค่ะ
นะคะเราเป็นไกด์บัตร on นะคะ แล้วเราก็จะมีบัตรที่เรียกว่าบัตร tour leader นะคะการไป on จะถือว่าเราผิดกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นไกด์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าพอเราได้บัตร inbound แล้วก็ outbound นะคะ inbound ก็คือในพื้นที่อ่า
ให้ทายมา
เดี๋ยวก่อนนะคะน้องป๋อคนหล่อนะคะ
ที่มาเที่ยวเยอะสุดระนอง
ใครรู้จักเกาะช้างบ้างเคยไปเกาะช้าง
เกาะระนองอะค่ะ
เกาะช้างไม่เคยไปใช่ไหมคะ
อยู่ใกล้เกาะพะยาค่ะ อยู่ใกล้เกาะพะยาค่ะครึ่งชั่วโมงเอง
เกาะช้างชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะ อ๋อสุดหล่อนะคะอันนี้
เรื่องสุดหล่อนะ
อ่าเขาชอบอะไร อ่าเขาชอบอะไรคะชอบกินอะไร มาเลยค่ะสามพยางค์ มันเป็นเทคนิคนะคะคนเราอ่ะ
ชื่ออะไรคะวิทยากร
ค่ะอ้าวฝั่งตรงข้ามอ้าวคนนี้อีกแล้วนะคะ มาติดอะไรมาติดอะไร อ๋อหล่อหล่อหล่อมากเลยหล่อเท่นะคะ เราจะต้องพยายามหาลักษณะของ ค้านะคะว่าลูกค้าคนนี้มีความอะไรคะ มีความรู้ เราต้องจำให้ได้ว่าเขาดื่มน้ำใส่น้ำแข็งหรือไม่ใส่
คือต้องจำทั้งตลอดชีวิตว่าอุตส่าห์มาถึงเราเนี่ยคนนี้
เขาได้นะคะพอเราทักทายเขาเขาก็จะรู้สึกอะไรคะ จำเนี่ยสำหรับการทำงานแล้วเนี่ยเรายังต้องจำได้นะคะว่ามีเรามี
ให้เพื่อนจำได้ว่าว้าว
เป็นอะไรนะคะ ไอดอล ในของมัคคุเทศก์นะคะเรามีไกด์ภาษาอังกฤษเรามีไกด์ภาษา
ก็อะไรคะ
คำที่ไม่ได้แปลว่าอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอ่ะเสียงตบมือให้หน่อยค่ะ
อ่า
ชมพู โอเค คนต่อไปค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแป้นค่ะ
สองปียัง
สองปี
สองปียังไม่สามารถ
ค่ะแล้วก็
เพิ่มหมดเราตัวกับหลังเข้าสถานี มาจากเข้าสถานี
โอ้พบที่เดียวนะคะในโลกนะคะพบที่เดียวในโลกเวลาไปที่ อะไรนะคะ ใช่ไหมโอเคขี่อะไรมอเตอร์ไซค์เหรอ โอเคคนที่สี่ค่ะ คะคนไหนที่ชอบคะ คนไหนนะคะที่ ต่อนะคะ พยายามเดินต่อ อะไรคะน้องอะไรคะ
มีสี่ที่ค่ะที่อะไรบ้างคะเมื่อกี้ก็ได้ที่ช่วยให้ความมาถึงคนทอดอยากทราบไหมคะ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ที่ไหนคะ
ไปคะ อยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่งาวน้องตอบว่าอยู่งาวค่ะ ไอคอนแฟร์
น้องไอ ของน้ำตกนะคะอ่าโอเคค่ะต่อเลยค่ะ อยากให้เห็นว่า
เอาบ่อน้ำร้อนก่อนก็ได้ค่ะบ่อน้ำร้อนมีที่ของทุกท่านค่ะที่ไหนคะ อ่าต้องแป้น
โอเค
ข้าวครับแล้วก็พระอาทิตย์ตก
อ่าโอเคแม้เวลาเราเล่าเรื่องนะเราต้องเล่า
เมื่อกี้ทดสอบแล้วค่ะหมูกรอบดำ เอาไปสองที่ที่เบาหวานมาก
อ่าโอเคนะคะเห็นไหมคะว่าที่หวานที่สุดเลย เดี๋ยวเราขอมานะหนึ่งสามสาม เย้ อย่างแน่นอนเลยนะคะเอาละต่อไปจะเป็นเรื่องของการนะคะที่เหลือเนี่ยเราจะมาสอนเทคนิคการเรียนรู้
ได้เลยนะคะ
วิธีทำตรงไหนร้อนบ้างตรงไหนร้อนร้อนขยับ เปลี่ยนได้นิดหน่อยเปลี่ยนได้สองชั่วโมงโอเคครับ มีทุกคนใช่ไหมใครไม่เคยใช้มือถือครับ อุปกรณ์เครื่องหนึ่งเป็น iPhone เก่าๆเครื่องหนึ่ง เครื่องละสองหมื่นตอนนี้เราใช้ไปกี่ครั้งแล้วครับ ใช้ครับสิ่งที่อยากจะบอกวันนี้ก็คือเอาเรื่องของ เรามาพูดถึง ก็บอกว่า ทำขนมไปแล้วอ่ะเอาไปแจกข้าวตอนบ่าย ตอนบ่ายมีอบรมเรื่องทำขนมเสร็จแล้วทุกคนจำไว้นะครับว่าการถ่ายภาพเพื่อไปทำต่อเนี่ย Android ทุกวันนี้ ต้องมือถือ เพราะงั้นจะมีอยู่ที่ใจอะไรก็ทำได้ ตรงนี้มีคน เรียนภาษาไทย ถ้าเราจะถ่ายแบบ อาร์ อาร์ ที ทำไมเราต้องมีหลาย แต่ว่าตอนถ่ายไปเนี่ย จะมีถึงแบบ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอไหม กว้างกับแคบอย่างนี้พอสมควรนะ พอสมควรก็คือความกว้าง กล้องมือถือมีหลายโหมดนะครับกล้องมือถือมีหลายโหมดเพราะงั้น แคบ ตามงานต่างๆรูปข้างหลังที่เป็น เป็น background สีฟ้าได้ถ้ามาออกมาครับ แต่ปรากฏว่าคนนี้เป็นประธานถ้าเป็นแนวตั้งก็อาจจะขยับได้ เอาใหม่นะครับ ต้องอ่านอะไร อันนี้เหรอครับ อันนี้เหรอครับ แค่นี้ครับอะไร มาเข้าไฟหมด เข้าไฟหมด มันมีเป้าหมายใช่ไหม โอ้โห จำไว้นะครับว่า เจาะเข้าไปครับ อะไรจุดตัดได้ครับทีนี้ ภาพที่เราใช้มันจะมี เอ่อ ผมตอบก็จะเป็นการต่อวิดีโอครับ ทางบาง ถ้าสูงเท่าไหร่ทางเท่านั้นครับ อันที่สอง เอ่อภาพลงเป็นภาพของทำไมเป็นทาง เฟซบุ๊ก โซเชียลไหมให้มันมีการเข้าถึงรูปที่ครับ
อ่ะเดี๋ยวนิดนึงมีให้น้องกินบ้างลูกอ่าเดี๋ยวให้กิน เอาใส่น้ำได้ไหมเนี่ย
ใส่เลยครับ
เอาใส่ เคสกันน้ำเราจะให้ทุกคนสามารถพกมีพกแค่ นะคะไม่มีการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วนะคะ นี้เรามาเติม
เรามาแบบนี้ถามมาได้
ด้วยระฆังนะคะ เพราะว่า ตาหยีนะคะน้องเพราะว่าตาหยีเป็นอะไรของจังหวัดระนองคะตาหยี ตาหยี พบว่าก็เป็นอดีตเป็นข้าราชการครูอังกูก็คือเต่าเต่าสีแดงอ่ามงคล เช่นงานแต่งถั่วเขียวถั่วเขียวซีกนะคะแล้วก็พอปัจจุบัน เออเรียนรู้เรื่องการ ชื่ออะไรครับ มิว ชื่อจริงก็ได้ค่ะก้องศิลา
ระดับชาติที่ได้ตั้งเป็นองค์เทียนสือคือเป็นกษัตริย์ ไม่ต้อง จำไว้เลย ไม่น่าเชื่อ
อ๋อจริงเหรอ นี่นะเตาตัวเองรสชาติเป็นไงไหนบอกให้ป้าฟังหน่อยบอกรสชาติ ตอนนี้มีคาเก้าโน้ต เรื่องของการถ่ายภาพนะคะ มีรูปสวยๆ
เรามาอยู่กันที่บ้านเทียนสือนะคะ จังหวัดระนองที่นี่เนี่ยเป็นบ้านเก่าแก่อายุมากกว่าร้อยปี ระนองเองเนี่ยเป็นเมืองที่มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยเพราะพี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่กินเก่งเหมือนกันนะคะ มาพูดรอบบ่ายนี่มันโหดมากเลยนะ ธุรกิจของครอบครัวเนี่ยก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับ เห็นคนสนใจนะคะ ก็ง่ายๆพูดสั้นๆให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือการที่เราเนี่ยก็ได้นะคะ แอบเห็นรูปถ่ายรูปกันเก่งมากเป้าหมายของเราก่อนว่าฉันเนี่ยอยาก ลูกค้าลูกค้ารู้แล้วลูกค้าเป็นใครอายุเท่าไหร่อ่า Gen Z ถ้าลูกค้าเราเป็น Gen Z ธุรกิจของตัวเองเนี่ยแล้วก็อยากจะบอกเล่าเรื่องราวเราต้องการจะสื่อสารให้กลุ่มเป้าหมายเราฟังเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นค่ะเลือกประเภทอยู่ในสื่อไม่เหมือนกันนะคะ เราทำหน้าแบบว่าจะดีเหรอคะพี่ต้องการที่จะโชว์เมืองระนองนะคะครั้งแต่บอกตรงๆว่าไม่เคยมาที่นี่ยังมีอีกหลายที่ในเมืองระนองที่นัก
บ่อน้ำร้อนพารังครับ
บ่อน้ำร้อนพรลังที่หนึ่งที่ W อีกตัวหนึ่งค่ะ W ตัวที่สาม when นะเวลาที่ควรมาเผยแพร่หรือเออร้อนใช่ไหมไม่มีน้ำนะคะแล้วทำไมจะต้องมากินไอติมกาหยูให้กลุ่มลูกค้าเราสนใจนะคะ อันนี้เป็นการบ้านที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาไว้เช่นตอนนี้ใช้แพลตฟอร์มไหนเยอะคะ คิดเองนับลำบากแล้ว
ร้อยสองร้อย
ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่า
แอบรอเก้าคุณปู่รอสิบเดี๋ยวนี้
Gen Z ค่ะ
อ๋อโอเคได้ค่ะเดี๋ยวรอดูนะ กว้างเกินไปแคบนิดนึง Gen ไหนคะอายุเท่าไหร่ทำไมอะ อยาก
ใช่ครับเพราะว่าเด็กสมัยนี้ไม่มีความสนใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย อาเวียครับเชิญชวนทำขนมอังกูครับ
เอาเออกูจับหุ่นก็ได้เลย
สัมภาษณ์ครับ เดี๋ยวป้าครับ
สื่อความหมายเมืองแร่นองท่องเที่ยวเชิงสร้าง
ตรี ที่ภาคภูมิใจนะครับของจังหวัดระนองสบายหู นะครับและกีฬาจังหวัดระนองที่ได้ช่วยกันนะครับอาจจะมีสัก
พี่บาสเดี๋ยวจะให้พี่บาสนะคะเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์
เอ่อน้องแพรทำไมถึงถ่ายรูปนี้ครับ ไปบอก คนรอบข้างไหมหรือ
รูปลงในโซเชียลท่านแท็กท่าน
เลยนะคะ วิจารณ์สื่อวิธีการสื่อวันนี้เราก็มีความท่านแรกนะคะ
เอ่อถามน้องเนี่ยน้อง มีชื่อไหมเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อมันว่า
ไม่ทราบครับแต่เขาพูดไว้ว่าเป็นห้องทำงาน
เอาความรู้สึกของตัวเอง
ความล้วนๆครับ
ค่ะตะมุตะมินะคะอะไรก่อน
ของเก่าครับที่
ครัวหรือว่า
ความสำเร็จของครอบครัวแล้วก็
ภาพรูปแล้วนะคะตามร่วมกิจกรรม ที่ทุกคนนะคะตั้งใจกันวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสตรีระนองอีกรูปหนึ่ง
น้องนิว ทำไมถึงถ่ายรูปนี้ครับมีมีชื่อรูปไหม ไม่มี
ตกใจนิดนึงจะได้ภาพสวยๆนะคะ
เอาเอาส่วนตัวนะ
อ๋อมีรูปสุดท้ายอีกหนึ่งรูปโอ้พี่เอก
หรือว่าเพื่อนถ่ายให้ ไม่ ไม่เอา
อ่าขอบคุณมาก
เรียบร้อย
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ถ่ายภาพรวมอีกครั้ง อ่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างลูก สนุกไหมคะ ในสุดท้ายแล้วนะคะ
สวัสดีครับผมนายปรมินทร์ กาญจนเสนามาจากโรงเรียนพิชัยรัตนาคารครับชั้นม หกทับห้า วันนี้มาร่วมกิจกรรมนักสื่อความหมายเมืองแร่นองนะครับวันนี้ได้ทำหลาย ๆ อย่างเลยครับทั้งทำได้เรียนรู้การทำขนมได้เรียนรู้การถ่ายวิดีโอถ่ายภาพแล้วก็ได้ทำได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของบ้านเทียนสือครับ
รู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับที่ว่ามาร่วมกิจกรรมในงาน
ก็ทั้งสนุกแล้วก็ได้ความรู้เลยครับ
สวัสดีครับผม สมโชควงศ์พิวัฒนานะครับประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระนองนะครับวันนี้ดีใจมากเลยนะครับที่มาที่บ้านเรียนสื่อนี้วันนี้มาร่วมโครงการนะครับ นักสื่อความหมายเมืองแร่นองนะครับโครงการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมนะครับวันนี้ได้มาแล้วก็ได้เห็นน้องๆที่ ที่ ทั้งพี่ชัยและโรงเรียนสตรีนะครับเกี้ยเราได้เจอน้องมิ้นกันแล้วนะครับน้องมิ้นเนี่ยเป็นเหมือนเป็นน้องบุคคลนักสื่อความหมาย เหมือนเป็นอันดับต้นของจังหวัดระนองเนี่ยครับและเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆทุกคนที่มานะครับเพื่อที่จะได้เป็นผู้นำแต่ในมุมของท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นเรื่องของกึ่งกึ่งคล้ายมัคคุเทศก์กึ่งกึ่งคล้ายเป็น storytelling นะครับเวลามาในจุดสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเราจะได้มีทรัพยากรเราจะได้มีทรัพยากรบุคคลที่จะมาเป็นคนเล่าเรื่องเข้าสื่อความหมายนะครับผมดีใจนะครับที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็รอวันที่ต้นกล้าจะเติบโตขึ้นมานะครับขอให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ
สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระนองรู้สึก ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้ที่เราได้จัดโครงการนักสื่อความหมายเมืองแร่นอง ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมในครั้งนี้นะคะ น้องๆที่มาร่วมกิจกรรมกับเราก็เป็นน้องๆจากโรงเรียนพิชัยรัตนาคาร และก็โรงเรียนสตรีระนองนะคะ กว่า ห้าสิบ กว่าคนนะคะที่ให้ความสนใจกับโครงการนี้ ซึ่งเรารู้สึกเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการเราสามารถทำให้เกิดเยาวชนเมืองระนองที่มีทักษะในการสื่อความหมาย และก็รู้รากเหง้าที่มาของ ต้นต้นตระกูล หรือว่าที่มาของจังหวัดระนองนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากนี้ไปน้องๆจะได้นำความรู้แล้วก็ ทักษะที่ได้จากในวันนี้นะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งในมิติท่องเที่ยวและในมิติทางวัฒนธรรมนะคะ เพราะเป็นงานที่เราบูรณาการร่วมกันกับทางวัฒนธรรมจังหวัด และก็หวังว่าน้องๆเหล่านี้ก็จะเป็นรุ่นต่อๆไปที่จะทำให้การท่องเที่ยวของจังหวัดระนอง และก็วัฒนธรรมจังหวัดระนอง สามารถสืบสานต่อยอดได้ไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระนองนะครับ วันนี้เราจัดกิจกรรม นักสื่อความหมายเมืองแร่นอง ในเมืองที่เป็น ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมนะครับ เนื่องจากว่าเทรนด์ของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมเนี่ยมันเริ่ม จะมีการขยายตัวมากขึ้นในช่วงหลังที่มีโควิดนะครับ หลังจากโควิดมาเนี่ย นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะครับ
ตอนนี้นะคะน้องๆรับประทานของว่างเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยนะคะ
เริ่มเริ่มมีการขยายตัวมากขึ้นนะครับ ก็คืออยาก เข้ามาเที่ยวแล้วก็ อยากมามีส่วนร่วมมาเปิดประสบการณ์ในเมืองที่เป็นนักท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับ
ห้องน้ำ
คือนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็จะเข้ามา มามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆนะครับ จากเดิมทีเดียวเนี่ยที่จะมาลักษณะเหมือนมามาเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับ คือการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์วัฒนธรรมจะเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ เรามาสร้างนักสื่อความหมาย ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นเหมือน คนเล่าเรื่องการสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวในแหล่งเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม เนื่องจากว่า คนที่เป็นปราชญ์ท้องถิ่น หรือคนที่สื่อความหมายให้กับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เนี่ย ค่อยๆหายไปนะครับ วันนี้เรามาต่อยอดให้กับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมนะครับ งานยังไงก็จะขอเชิญชวนให้คน ในระนองเองรวมถึงคนทั่วประเทศนะครับ เข้ามาเที่ยวมาเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวในลักษณะเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมในจังหวัดระนอง ซึ่งจะมีแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ยังอีกมากนะครับ ก็ขอเชิญชวนครับผมครับ